บอยก่อน
หมายถึงยังไงหมายถึงว่าตอนนี้เอาพระ
ยายหยุดซื้อยาย
หยุดซื้อแล้วโอเค
แล้วยายจะเอาไป
คุณป้าคนนี้คือคุณป้าที่มีเงินในบัญชี200ฮะ3บัญชีไม่เกิน200อันนี้แต่เขามีบัญชีหนึ่ง30 ล้านนะแต่เขาโชว์แค่3บัญชี200
วันนี้ก็ไม่ถึงร้อย
ตอน เพราะไม่ถึงเพราะว่าเอาเงินไปเช่าพระหมด
เปล่านี่ยายที่ตั้งแต่คุณบอยบอกยายไม่เช่าเลยนะ
อ๋ออันนี้ยังไม่เอา
เพราะว่านี่ยายจะเอาไปลงตลาดนัด
ไปลงตลาดแล้วแปลว่าอะไรไปนั่งขายเองเลยทีนี้
ใช่
จากเดิมทีที่ไปซื้อมา ไปเช่ามาตอนนี้หยุดทำใจได้แล้วเริ่มขายเองเลยแต่ของมาเช็คก่อนว่าแท้ไม่แท้
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าแท้ขายผมไหม
ขายสิ
ถ้าแท้ขายถ้าเก๊ไปขายตลาดนัดต่อแบ่งให้คนอื่นไปเก็บเก๊เหมือนกันต่อโอเคมาถูกทางแล้ว อันนี้ยังไม่ ถูกแล้วล่ะครับ คืออย่างนี้คุณป้าท่านนี้เขาเก็บพระไว้เยอะมาก ซึ่งไปหาเช่ามาแหละพอไปเช่ามาองค์ละ100 200 300เช่ามาเรื่อย เช่าจนตังหมดแล้วบอกมีความสุขกับการเช่าพระพอเช่ามาแรกๆก็เอาไปถวายพระ ไปถวายวัด แล้วก็ให้ พระเนี่ยไปทำบุญต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็กลายเหมือนว่าบางคนที่ไปเอามาจากวัดเนี่ยมาจากพระเนี่ยหนูหลวงพ่อให้มาก็มาจากยายท่านนี้แหละ <laughs> นะครับแบ่งให้หลวงพ่อและให้หลวงพ่อมาเอาเงินมาทำบุญกับลูกศิษย์
วันนี้ยายขอให้คุณบอยอายุยืนเพราะว่ายายเจอคลิปที่
มิจฉาชีพ
ใช่
ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปนี้ดังมากเลยนะไม่ใช่คลิปหรอกไม่รู้มันเอาทำอะไรเมื่อน่ะมัน
มันเป็นคลิป RIP ยายเพิ่งเจอเมื่อเช้าแล้วยายก็ตกใจแล้ว
ตก
อายุยืนแล้วคุณบอย
ไม่หรอกมิจฉาชีพไอ้พวกเว็บพนันเนี่ยมันทำแบบนี้มันต้องการทำให้คนเนี่ยมาอ่านข่าวมันแต่ที่ไหนได้แปะเว็บพนัน
ใช่
มันมีข่าวเมื่อเช้านี้ฮะเอารูปผมไปลงแล้วบอกว่า
เนี่ย
บอกว่าบอยท่าพระจันทร์เสียชีวิตในรถไม่ทราบสาเหตุในรถมีเงินอยู่20 ล้านคนก็ไม่รู้เอาเงินจาก20 ล้านมาจากไหนคนก็เข้าไปดูแต่แปะเว็บพนันไว้
ยายเชื่อข่าวโทรทัศน์ข่าวในโทรทัศน์เท่านั้น
คือพวกนี้ในช่องทางของแบบนี้มันต้องการโฆษณาเว็บพนันพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพบางทีก็หลอกให้คนเข้าไปอ่านกดลิงก์
แต่ต่ออายุให้คุณบอยอายุยืนนะคะ
ดูดเงินอีก ครับผมอายุยืนแน่นอนครับไม่ต่ำกว่า300 ปีอ่ะดูท่าทางแล้ว
เอางั้นเหรอ
<laughs> ไม่แต่พวกเว็บพนันพวกหาเนี่ยมันเป็นจริงๆมันพยายามคราวที่แล้วบอกDSI บุกผมนั่งกินข้าวกับDSI เต็มเลยพักพวกเพื่อนกันนั่งกินข้าวตำรวจกับDSI นั่งกินข้าวอยู่บอกDSI บุกอะไรวะกูยังอยู่ข้างนอกกูยังอยู่บ้านกูอยู่เลยบุกจริงๆมานั่งกินข้าวที่บ้าน แต่จริงๆแล้วพวกนี้มันต้องการสร้างข่าว
ใช่
กับคนที่มีชื่อเสียงไม่ใช่ผมคนเดียวมันมีหลายคนที่โดนแบบนี้
ใช่ใช่โดนแบบนี้
แล้วก็ต้องการให้คนมาอ่านข่าวแปะเว็บลิงก์เว็บดูดเงินเว็บพนันให้คนมาดู
ลุงเขาก็ไม่เชื่อลุงฝรั่งก็ไม่เชื่อยายให้ลุงฝรั่งดู ไม่เชื่อหรอก
<laughs> คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะในช่วงแบบมันมีกลยุทธ์ของพวกมิจฉาชีพ ที่ทำลายชื่อเสียงคนอื่นโดยหวังแปะเว็บพนันน่ะมีเยอะเลยนะครับอันนี้เราเจอบ่อยแต่ตัวผมเองผมมีคนส่งมาเต็มเลยตอนเช้าแต่ผมพี่กูก็กำลังขับรถมาพันทิปอะไรเงี้ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยไลฟ์สดเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคนก็จะได้แบบเอ้ย เอาแล้วเมื่อเช้าบอกเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ยังนั่งไลฟ์สดอยู่เลยจริงๆแล้วเป็นเว็บพนันหมด พวกนี้ใช้ไม่ได้ตำรวจช่วยปราบปรามจับให้หมดเลยรอบที่แล้วก็เป็นพวกไอ้เครือข่ายเอ็ดดี้อะไรที่เว็บพนันทั้งนั้นเลยฮะ
เพียง
รอบนี้ไม่รู้เป็นของพวกเอ็ดดี้ที่เว็บพนันอีกป่ะไม่รู้นะ พวกเว็บพนันทั้งนั้นเลยฮะ
มีพระปี24เยอะมาก
อันนี้ของ เอาแล้วนี่ลุ้นเลยนะเนี่ย
เพราะอันนี้ยายไม่เก็บนะยายจะเอาปล่อยเพราะยายเก็บแต่หลวงปู่ทวด
อ๋อแล้วถ้าเก๊นี่ก็แบ่งปันให้คนอื่นไปเก็บต่ออ๋อยายเป็นคนแบ่งปันจริงๆ
24เยอะเลย
ไม่พี่จะทำอะไรครับ ต้องลองต่อคิวด้านหลังนะครับ ไม่แซงคนอื่นเนาะ เอาแล้วยายแจ้งเกิดแล้วมีเหรียญหลวงปู่พ่อแดงรุ่นแรกแล้วแจ้งเกิดแล้ว
จริงเหรอสาธุ
อย่าเพิ่งอันนี้หยอกหยอกดู <laughs> เดี๋ยวยายเป็นลม เดี๋ยวแกะดูก่อนนะนี่เป็นการดูพระยายครั้งแรกแล้วแกะกรอบนะนี่คือครั้งแรกเลยนะไออาโก้แกะเนี่ย
พี่ยังได้
มาขอให้แท้นะคือจริงๆแล้วมาอยากให้แท้ทุกองค์แหละ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปปล่อยองค์ละ100แล้วมันหลุดไปไง
องค์ละ100 ทำไมใจดีขายองค์ละ100
ใช่ เพราะว่ายาย
นี่แท้ๆนี่องค์ตั้งหลายล้านนะหลวงพ่อไปเนี่ยไปขายองค์ละ100เองเหรอ
ไม่ได้เก็บพระเกจิเลยยายเก็บแต่หลวงปู่ทวด
โอ้ โหปล่อยแค่องค์ละ100เอง แล้วเกิดแท้เนี่ยอย่างนี้องค์นึงตั้ง2 ล้านนะไปปล่อยองค์ละ100เองเหรอ นี่แหละนี่คือสาเหตุของคนที่กล้าซื้อไง
บอกเขา
คนจะกล้าซื้อเพราะองค์ละ100เพราะอะไรไหมเขาคิดว่าถ้าแท้นะองค์ละ2 ล้าน
200ถ้าเขาต่อ100ก็เอา
โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวผมให้เช่าพื้นที่หน้าร้านผมไหม คุณป้ามานั่งขายหน้าร้านเลย <laughs> ไม่แท้ โอ้ นี่ตลับนี่เงินหรือแปะตังค์วะเนี่ย ตลับแปะตังค์เหรอนึกว่าตลับเงินขายองค์ละ100นี่หมดเลยนะ เดี๋ยวผมดูให้นะโอ้โห แล้วตอนไปเช่าองค์เท่าไหร่
อันนี้ถามเนี้ยยายเก็บไว้4 ปีเหมาเข้ามาแล้วเขา ตั้งกระเป๋าเกมบอลเลย
โอ้โหแปลว่าเขาจะเลิกกิจการขายพระเก๊พอดียายไปเหมามาพอดี
ผู้ใหญ่บ้านนครปฐมเขาร้อนเงิน
โอ้โห
แล้ว
แล้วยายเช่ามากี่บาททั้งกระเป๋าเจมบอล
คนขาย หมื่น
10,000มีพระกี่องค์
เบิกเงินเดือนล่วงหน้า
มีพระกี่องค์
103 องค์
โอ้โหถ้ากับองค์ละ100แปลองค์ละ90 กว่าบาท
ได้กำไร100
อ๋อถ้าขาย100ได้กำไร300นะขายหมดเลยองค์ละ100นี่กำไร300นะ
คนนครปฐม
แบ่ง
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เขาขาย
เขาแบ่งให้ยายไปเก็บต่อ
เขาร้อนเงินเขาดิ่งมาหายายเลยนะ
ดิ่งมาหายาย <laughs> ยายนี่น่ารักจริงดิ่งมาหายาย ไม่แท้เลย เดี๋ยวไปเปิดนี่ผมว่ายายต้องตีองค์ละ300ถ้าเกิดเขาต่อ150ยายจะได้กำไร 5,000 ไงเพราะ100 องค์100กับ3 องค์ 5,000 กว่าบาท
อ๋อเราบอกเขา300
ต้องบอก300มันช่วยคิดราคาให้อีกต่างหากดูดิ
ขอบคุณมาก
<laughs> ครับผมครับผม
ขอให้อายุยืนนะคะ
ครับเช่นกันขอบคุณครับ แหม มีอย่างนี้ด้วยนะครับเราต้องบอกก่อนว่า